ไปแล้วครับเกียร์ ปั๊มคลัตช์พังซะแล้ว ใช้มาเกือบแสนโล เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ปั๊มคลัตช์พังซะแล้ว ช่างบอกว่าที่พังเพราะว่านี่ครับ ผ้าคลัตช์ฝุ่นผ้าคลัตช์เข้าไปอยู่ในลูกปืนของปั๊มคลัตช์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เวลาจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อยื่นเข้าไป ตัวนี้อยู่ที่แกนนะฮะ ที่แกน แบบนี้ โอเค ตัวนี้จะไปดันหวีนะครับ เสียค่ายก สามพัน สำหรับเกียร์โฟร์ ปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อย โอเคครับ ประมาณนี้ ปกติช่างก็จะเสนอให้เปลี่ยนผ้าคลัตช์แล้วก็ชุดหวีไปด้วยนะครับ หมื่นห้าพัน แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์เปลี่ยนแค่ปั๊มไปก่อน โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ